อ่าสำหรับคันนี้นะครับเป็น ISUZU D-MAX V-CROSS ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ คันนี้เป็นตัว แซด ดี ดี ไอ ตัวท็อปสุดเลยนะครับอ่ารายละเอียดของเจ้าคันนี้ก็จะเป็น ไฟหน้านะครับ แบบโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ให้สปอตไลท์ไฟหน้าคู่มานะครับ เป็นไฟตัดหมอกคู่มานะครับ แม็กเป็นแม็กอลลอยนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ ตัวนี้เป็นตัว V-Cross นะครับ ก็จะให้บันไดข้างมาให้นะครับ แล้วก็เป็น rack หลังคานะครับ เป็นชุดแต่งมาให้นะครับ ไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟท้ายแบบ Angry Bird นะครับ ให้กล้องมองหลังมาด้วยอ่า มีบันไดให้ครบถ้วนนะครับ กระบะแม็กไลเนอร์มีให้อยู่ครบเลย อ่า มาดูในส่วนของภายในนะครับ เบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เครื่องเล่น เอ็ม พี สาม เนี่ยต่อเชื่อมต่อเป็นอ่าหน้าจอดิจิตอลแบบนี้มาเลยนะครับ เป็น touch screen แบบนี้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะครับ แล้วก็เป็นเกียร์ four หมุนมือนะครับ อ่า สวยมาก ในส่วนของตัวเครื่องนะครับ ใหม่ๆเอี่ยมๆนี้เลยอ่า คานไม่มีขยับนะครับ เม็ดอาร์คมีให้อยู่ครบเลย สีตามแถวเครื่องนะครับ ของโรงงานเดิมๆเนี่ยก็มีให้ครบเลยสาดสีเข้ามาอย่างนี้เลยนะครับ อ่า เครื่องสัมพันธ์สวยๆนะครับคันนี้เครื่องใหม่มาก สำหรับคันนี้นะครับ ตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ออกได้ทุกอาชีพเลย ประกอบอาชีพอะไรก็สามารถออกได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกอาชีพ สนใจโทรมาติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ